นะชีวิตประกอบสิ่งที่เป็น คุณ มากกว่าหรือน้อยกว่าสิ่งที่เป็นโทษ นะนี่คือในแต่ละวัน นะอย่างที่ตอนนั้นบอกว่า เรื่องของยักษ์นะ 1 ปีนะที่เป็นปริศนาธรรม นะที่บอกว่า มียักษ์ตนหนึ่งนะมีหน้าสามหน้ามีตา นะสามข้างมีตา ฝั่งมีหน้า สามหน้ามีตาสองข้างข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่มีฟันไม่มากปากละ12ซี่พญายักษ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรตัวนี้ชื่อว่ากาลเวลาที่เคยเทศน์แล้วก็บรรยายไปเนาะ ตรงนี้ก็คือว่าในเวลา1วันเนี่ย นะที่อาตมาได้กล่าวไปว่าเรา ทำคุณงามความดีมากหรือน้อยกว่า นะภายใน1ปีให้เราหวนนึก แล้วก็ค่อยไปปรับปรุง นะในปีต่อไป ถ้าเราทำความดีน้อย ในแต่ละวันวันหนึ่งมี24ชั่วโมงนะนอนแบบนี้เลย นะ <laughs> นอนแบบ ที่โบราณเขากล่าวผูกเป็นคำกลอนนะนอนสัก12ชั่วโมงเลยแล้วกันนะเหลืออีก12ชั่วโมง นะเหลืออีก12ชั่วโมงใน12ชั่วโมงเนี้ย นะถ้าเราทำคุณงามความดีน้อยนะอยู่กับหลักธรรมน้อยเราก็ให้ทำคุณงามความดีให้มากนะคุณงามความดีคืออะไรนะสิ่งไหนที่ทำแล้วไม่ก่อทุกข์ให้กับผู้อื่นไม่ก่อทุกข์ให้กับตนเองไม่ก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับตนเองสิ่งนั้นเป็นประโยชน์สิ่งนั้นเป็นกุศลหมด นะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะเรานึกถึงอดีตที่ผ่านมานะแต่เราไม่ได้ เอาจิตไปผูกไว้กับสิ่งที่ผ่านมานะพระองค์ให้ปล่อยวาง นะให้ปล่อยวางไว้แล้วก็ให้ทำปัจจุบันก็คือทำในวัน ทำในปัจจุบันพรุ่งนี้เป็นวันใหม่ก็ทำในวันนั้นวันต่อไปเป็นวันใหม่ก็ทำในวันนั้นพัฒนาพอกพูนคุณงามความดีไปเรื่อยๆ นะอันนี้คือข้อแรก อตีตังนันวาคมยะ นปฏิกังขา อนปฏิกังขา อนาคเต ไม่พึง เพ้อฝันมัวเมาถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นี่อีกอันหนึ่ง นะ สิ่งที่ยังมาไม่ถึง นะ เราก็ไปคาดหวัง จริงๆแล้วการคาดหวังเนี่ย ถ้าประกอบด้วยกุศลเรียกว่าการตั้งปณิธาน ถ้าเป็นภาษาธรรมะ การตั้งปณิธานคือตั้งจิตแน่วแน่และลงมือทำให้ประสบความสำเร็จ ถ้าพูดเป็นภาษาโลก ก็ตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมาย วางเป้าหมายของเราและวัยหนุ่มวัยสาววัยเฒ่าชราแก่ชรา วัยเฒ่าชราแก่ชราแล้วเนี่ยเราจะทำอะไร นะ วางเป้าหมายไว้ก็มีสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเท่านั้นแหละ นะ ลูกเต้าก็ เขาก็มีหน้าที่มีงานมีการนะ จะบรรยายให้ตรงตัวธรรมะมันก็แรงไปตรงนี้เนาะ นะ สำหรับลูกเต้า ก็คือให้ อาศัยตนพึ่งตน อัตตาหิอัตโนนาโถ โอ้ยฟังมาสุดยอดฟังมาตลอดแล้ว ตั้งแต่เด็กแล้วนะ ฟังจนเรียกว่าท่องได้เลย แต่ความหมายหลักๆจริงๆลงลึกไปบางทีเรายังไม่รู้ นะ อัตตาหิอัตโนนาโถ ให้ตนเป็นที่พึ่งของตนเอง นะ ลูกเต้าบางทีก็พึ่งได้ บางทีก็พึ่งไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตนเองตั้งแต่ขณะปัจจุบันนี้ นะ อันนี้ก็ เราไม่ควรจะไปเพ้อหรือมัวเมากับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง นะ สิ่งที่ยังมาไม่ถึง ให้ปล่อยให้ละ แล้วก็วางไว้ ให้พิจารณาเป็นตถตาว่ามันเป็นเช่นนี้เอง เป็นเช่นนั้นเองนะ ตรงนี้ก็เป็น ประการที่สองที่ ตอนนี้ก็เหลืออีกหลาย
Nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya
โลกัสสมิติ
Bhummā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ.
devānaṃ saddaṃ sutvā
Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā มนุสสาเวสุง พรหมปริตานังเทวานังสัทธังสุตวา มหาพรหมาเทวาสัตตมนุสสาเวสุง มหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริยตาภาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงปริยตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมานาคาเทวาสัตตมนุสสาเวสุงอัปปมานาคานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภาสวาเทวาสัตตมนุ